โยวัสวัสดีวัยรุ่นเมกาสวัสดีวัยรุ่นดูบายสวัสดีวัยรุ่นชาวใจทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกม Black Clover Mobile นะท่านผู้ชมนะหรือว่า Black Clover M นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะอ่านี่ก็เป็นแบบว่าอ่าเกมจากการ์ตูนดังเรื่อง Black Clover ตอนนี้เขามาเปิด store ไทยอย่างเป็นทางการแล้วนะคนดูนะนี่เอาดีนะครับแล้วก็มีภาษาไทยให้เล่นด้วยนะฮะสำหรับเกมนี้นะคนดูสำหรับใครที่แบบว่ารอเล่นกันอยู่นะครับเกมนี้ก็เปิดเล่นอย่างเป็นทางการทั้ง iOS และก็ Android นะมีภาษาไทยด้วยนะจ๊ะ เอามาตัวเกมก็จะเป็นรูปแบบแบบแนว turn-based นะท่านผู้ชมนะมีให้เล่นในส่วนของเอ่อตัวละครมากมายเลยนะครับมีการอ่าอัพลงอัพ rank อะไรอย่างเงี้ย เอส เอส อะไรพวกนี้นะท่านผู้ชมนะมีหมดเลยนะครับ เอส เอส อาร์ อะไรพวกนี้นะฮะนี่ตอนนี้เราก็อยู่ใน part ที่เล่นเนื้อเรื่องของ แอสตราเซเนกาเฮ้ยแอสตราเฉยๆยืนยันสักหน่อยโคหล่อโคเตรโคเตริงโคไตรบรี มาแล้วว่าเราสามารถที่จะอัปเกรดตัวละครได้นะท่านผู้ชมนะนี่อัญเชิญตัวละครเนี่ยอันนี้เป็นเฮ้ยอันอันนี้อัญเชิญเป็นการสุ่มกาชานะคนดูนะ กัวล่อกัวตรีไหนวะอ่าชอบเก็บของร้านค้าจอมเบียดจอมเบียดอยู่นี่ใช่ไหม นี่อันนี้ตัวที่เรามีนะคนดูนะ เฮ้ยนี่เลื่อนขั้นเลยนะ นี่เลื่อนขั้นนะครับโห ต้องใช้ทรัพยากรนี่หว่า เพิ่มเลเวลล่ะเพิ่มเลเวลได้ไหม อืมเลือกอัตโนมัติ โอเค เดียวสิบสองอ่ะโคตรโหด โหพลังโจมตีหนึ่งหมื่นนะตัวเดียวอ่ะ What the heck ไป เดินตาม quest นะสามารถกด quest ได้นะเมื่อกี้เราสู้กับแม็กบ้าไปเมื่อกี้นี้นะคนดู โคตรหล่อโคตรตึง เอามาเอามา เอาละ มีเรื่องจะสักสางกันไม่ใช่เหรอ ไปฮะโอ้ได้ตัวเข้ามาเพิ่มนะฮะ เชด
気安く話しかけないで。
ดีนะยังไม่ได้อัพ Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกมแจกใหญ่เติมเยอะได้ลดเติมเยอะได้ลุ้นฉลอง ห้าแสน sub แจกยับสามต่อครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้นลุ้นต่อแรก iPhone สิบห้า Pro Max แอดไลน์เติมเกมทุกๆหนึ่งร้อยบาทก็ลุ้นได้ลุ้นต่อที่สองยิ่งเติมยิ่งลดเติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการรับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันทีลุ้นต่อที่สามยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richman shop dot com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย นี่ได้โนอิลมานะทุกผู้ชม โคตรหล่อโคตรตึง นี่ แบ็กหน้าแบ็กหน้า เท่สุดๆไปเลยยัตเตบายโย จอมเวทโอเค นี่ costume นะเราเลือกได้นะ costume อ๋อโอเค costume ใส่เสื้อคลุมหน่วยกระทิงดำ ผมใส่นี่หล่อจัด หล่อจัดปลัดรัสเซีย โคตรึงใส่
あいつにだけは
ไหนนะ อ่า costume ตรงนี้
負けたくない。
นี่หน่วยรุ่งอรุณสีทอง โคตรล่อโคตรตรึง เอาว่าอันนี้เอาอันนี้มี costume กับเขาด้วยเหรอ
戦場が我が伴侶だ。
ใช่ไหม หรือไม่มี ไม่มีไม่มีโอเค หัวหน้าชาลอต ไปกดติ๊กไปฮะ ตราปูจับสิวากุงนักสิรัสบุติงนะแอะมาคุยสักหน่อยนะครับกดข้ามได้เลยนะมันจะมีแบบแนวเนื้อเรื่องให้เล่นด้วยนะที่จริงเราเดินได้นะคนดูเดินได้เห็นไหมเรากดเดินพวกนี้ได้หมดเลยนะครับโอ้ลื่นจัดจัดเลยเกมกดคุยกับแม็กแม็กนาแป๊บ โอเค very good นี่กดไปก่อนนะฮะ เส้นทางจอมเวท
よく来たな。
ไปเลย อ๋อไปทำภารกิจครับทำคงทำ quest นะ
よろしくお願いします。
เอาว่าเอาว่าโค้ดล่อโค้ดตรึง skill นี่ไง อ่า skill ตรงนี้นะครับ คลิกตรงนี้โอเคกดอัปเกรดยืนยันนะครับ โค้ดล่อโค้ดตรี ย้อนกลับสักหน่อย เป็นทางจอมเวทตรงนี้
よく来たな。
โอเคยืนยัน
ねえ、お疲れさん。
ไปเลยอันนี้อ๋อเราลืมกดรับของนี่หว่า นี่มาแล้วว่ะไซคูนเราพร้อมครับลุย มาเตรียมตัวฮะไปต่อครับต่อกำลาบหมู่บ้านเฮ้ยกำลาบหมูป่าไม่ใช่หมู่บ้าน <laughs> ว่ายังไงเนี่ยไปพร้อม let's go ลุย เนี่ยตัวเข้านะครับ นี่มีคนมาสอนแล้วนะครับท่านผู้ชมโคตรีโคตรีกดจอมเมธช่วยเหลือนี่ไงโอ้ ยังโหดยังล่อว่ะ จอมเมธช่วยเหลือว่ะเฮ้ย
俺の道
โหดจัดเลยนะนี่ เอาลงได้มีตัวอื่นแหละ เอายามิลงดีกว่าคนดูนะเฮ้ยแต่ยามิไม่โหดอ่ะ ไม่เอาไม่เอา อ่าตัวนี้ เอส อาร์ ลงครับ
この程度の戦いに私を呼ぶとは情けない。
โหดจัด แล้วก็เอา นี่ละกันยูโนะ
足手まといになるなよ。
เตตบายโย วู้ฮู้ โคตรหล่อโคตรเท่คอยดูนะคนดูลงไปแบบตุยเย่มดเฮ้ยทำไมมัดเราแต่งตัวอย่างนั้นวะ
茨創生魔法。
นี่เปิดออโตรเลยดิโคตรเซมาโห
下りの踊らじゅ。
บอกเลยต้องมีคนตาย โอ้โห โคตรแรง ติดบัฟได้ลดพลังโจมตีเลยนะคนดู บากะ นี่ พลังคริสตัล แต่ใช้กับ ใช้กับยูโน่ไม่ได้นะคนดูพลังนี้ แม่งตบมดแหละ เอ้ยไม่ใช่ใช้กับไอ เอสตาไม่ได้ นี่ สวนพงหนาม แร่จู่โจม โคตรึงโอ้แรงจัดสองหมื่นเลยเหรอโอ้หกพันไม่ต้องหลินแล้วตัวอื่นนะบอกเลย เออบึ้ม โคตรแรงโคตรแรงโอ้โหตายหมดเลยมั้งนะ ยัตตะเด้ เอาว่าเอาว่าส่งคำขอไม่ส่งครับ แต่ต่อไปเอ้ยผลึกความทรงจำ นี่ จะกลับมาทำไมดูผนึกนี่ อ๋อไว้อัพไว้อัพ โอเค นะถัดไปฮะ แล้วมันมีจัดตัวจัดทีมอัตโนมัติได้อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่
足手まといになるなよ。
นี่เอาตัวนี้ขึ้นเลยครับไป let's go คาถานารูโตรอาบุจัมโบรอาโบรจัมบรึจะจะคาถานารูโตร ข้ามครับ มาดิมาดิ
茨創生魔法。
ฟาดเลยเด็ครับ นี่เลยเป็นไงล่ะ skill ไปต่อครับฟาดเลยดิ เฮ้ย แคลซี่มาหู เอาว่ะเอาว่ะ นี่เดี๋ยวเป็นไง โคตรหล่อโคตรทรี เอตาซินิก้า นี่เป็นไงล่ะฟันโอ้โหตายอยู่นะคนดูตรึงเปียตึงเปียของเทของเท สวนพงน้ำนี่โอ้โหดอกเนี่ยเยอะอยู่นะเนี่ยสอนพิษ ตึงจัดจัด ลมเหยียวกระโชก โอ้โหโคตรแรงพันสาม นี่เป็นไงล่ะโอ้โหติดคิดที่ข้อตายสอง ฟันอีกทีนึง เอ้ยแอสตาเราก็โหดอยู่นะเนี่ยคนดูนะผมบอกเลย แอสตาซินิก้า ยืนยันยืนยันกดข้าม นี่วิวอัพ
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง ห้าแสน sub แจกยับ สาม ต่อ ครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone สิบห้า Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ หนึ่งร้อย บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ สอง ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที ลุ้นต่อที่ สาม ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richman shop dot com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย
ครับ สวยค่อยๆอัพฮะ เลเวลตัวเราเลเวลสองใช่ไหม โอ้โห รอจะจ้าเลยด่านต่อไปนะฮะ กดพร้อมเลยเดี๋ยวเรา ไอ้กอร์ดอนมันโหดสุดแล้วเหรอวะคนดู ตัวอื่นมันเป็น เอส อาร์ นี่มันน่าจะมีตัวโหดกว่านะผมว่า เนี่ย เอานี้ขึ้นมาแล้วกัน
助けてあげるから感謝しなさいよ。
Supporter เริ่ม คาถานารุโตะอะบุจัมบุอะจัมบุตะคาถานารุโตะอะบุจัมบุอะจัมบุตะคาถานารุโตะอะบุจัมบุอะจัมบุตะ
の
เอาดิ นี่เป็นไงล่ะพงไพ่โอ้โหโหดจัด สองพันห้าร้อย เลยเหรอ
水創生魔法。
นี่พี่โซเทมาหู นี่เป็นไงล่ะโคตรแรง แรงโคตรโคตร เออเจ็บอยู่นั่นน่ะ เจ็บแต่เก็บอาการ ข้ามโอ้โหฟัน เอฟ สาม ครับไป สวนพงน้ำอืม บาเรียน้ำ เออ เหยี่ยวกระโชก เออ โคตรแรง มาว่ะมาว่ะ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตีแรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยคนดู นี่ไงลบล้าง debuff ครับ เพิ่มพลังป้องกัน โอ้มันฟื้นฟูกันใหญ่เลยนี่โจมตีประสาน ฟาดเป็นไงนะหัวหน้าหน่วยเรา พลังน้ำอ๋อฮิวฮิวให้ตัวอื่นเหรอ support นะคนดู เอาว่ะนี่เป็นไงนะแอสตาซินิแม็ก <laughs> แอสตาซินิก้า เฮ้ย มันใส่แต่แอสตาแล้วนะนี่ มาเลยครับน้อง เอาไปกิน นี่เป็นไงล่ะโคตรแรง โจมตีประสานด้วย กดลิงก์ได้ไหม สวยสวย นี่เป็นไงล่ะล่วงฮะ
まだまだだな。
มาดามาดา ตัดติบายโย เอาดีเอาดีโคตรล่อโคตรตรี นี่ด่านต่อไปเลยฮะคุณดู คุยกันก่อนคุยกันก่อน กดท้าทายนี่ไงโอ้ท้าทายทั่วไปด้วยเชดเอาว่ะ มาว่ะมาว่ะนี่อัพอะไรอะ อี พี คืออะไรเอ่ย เอ๊ะอ๋ออัพพลังสัตว์เลี้ยงเหรอโอเคโอเค นายสามารถโอเคอ่ะ พร้อม ไปยังหมู่บ้านเออโอเคตรงนี้เฮ้ยต่อสู้กับใครวะ รางวัลสามพันมาดิ นี่แอตตาซิโนแวค <laughs> แอตตาซินิก้าพูดผิด มาดิครับมาดิครับครับครู
茨創生魔法。
วาดาโซซีมาหู เอาคูณสามไปแล้วกัน
の踊らじゅ。
นี่ดิ
水創生魔法。
เป็นไงล่ะเจอสาวเราบ้าง เด้โคตรแรง ยูโน่ จัดไป โตดันนะโด บึม แรงจัดจัดอุ้ยตายก็หมดแต่คนดูดูดิ มาดิมาดิเออเออเออแรงอยู่นะแรงอยู่นะ แอตตาเรานี่เขาไปเฉือนไหมนาย อ่า นี่สวนน้ำพงไพ บาเรียน้ำ ตัวเซมาหู ฟันฟัน นี่เดี๋ยวเป็นไงล่ะตุยเย่ไปฮะ สวย โอ้โหแรงแรงแรงนี่เดี๋ยวติดคิติคอล เอาเด้เอาเด้นี่เป็นไงล่ะเรียบร้อยฮะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับเจ้าตัวเกม Black Clover Mobile นะลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเปิด store ไทยเล่นไปที่เรียบร้อยมีให้เล่นทั้ง iOS ก็ Android เป็นเกมแนว Turn Based นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ขอตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า bye จ้าโคตึง
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม แจกใหญ่ เติมเยอะได้ลด เติมเยอะได้ลุ้น ฉลอง ห้าแสน sub แจกยับ สาม ต่อ ครั้งแรกกับ Lucky Coin ยิ่งเติมยิ่งลุ้น ลุ้นต่อแรก iPhone สิบห้า Pro Max add ไลน์เติมเกมทุกๆ หนึ่งร้อย บาทก็ลุ้นได้ ลุ้นต่อที่ สอง ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมบนเว็บที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ทันที ลุ้นต่อที่ สาม ยิ่งเติมยิ่งลุ้นกับ Richman Coin ใช้ลุ้นรางวัลใหญ่บนเว็บไซต์ richman shop dot com กดลิงก์ใต้คลิปเพื่อไปลุ้นกันเลย